เนี่ยเมฆฟ้า ครึ้มอย่างนี้เลยนะครับครึ้มตลอดวันฝนตกทั้งคืนนะครับฝนตกทั้งคืน เมษาปีนี้นะครับผมเมษาปีนี้ฝนตกทุกวันนะครับฝนตกทุกวันเลยนะครับนี่อันนี้เป็นเขื่อนครับเป็นเขื่อน แต่ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าอ่างเพราะมันเล็กกว่าเขื่อนนะครับผมอ่างแม่ทานนะครับนะครับ นะครับเป็นอ่างแม่ทานครับ โครงการครับเป็นโครงการพระราชดำรินะครับผมนี่โครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับผมไม่ เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติก็คือว่าใช้อ่างนะครับใช้เขื่อนตรงนี้นะครับผม นะครับนะครับ นะครับ ก็คือใช้เขื่อนตรงนี้นะครับทำเป็น เขาเรียกใช้หุบเขาตรงนี้นะครับ เป็นหุบเขาครับเป็นหุบเขานะครับเนี่ยเขาก็ทำเสริมคันนะเป็นหุบเขาที่ มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จะมีเวิ้งโน้นนะครับโน้นปลาตัวใหญ่ด้วยนะครับ เนี่ย เป็นอ่างนะครับ อันนั้นเงา คืออ่างนี้เขาเรียกว่าอ่างก็คือเขื่อนนั่นแหละครับ เป็นเขื่อนแต่ว่ามันเล็กกว่าเขาเลยเรียกอ่างกัน อ่างแม่ทานครับ คือเขื่อนแม่ทาน ก็นี่ครับแค่นี้เนี่ยใหญ่แค่นี้นะครับ เวิ้งนี้จะมี3เวิ้งนะครับ เวิ้งนี้แล้วเวิ้งตรงนู้นเห็นไหมฮะ เวิ้งตรงนู้นเวิ้งตรงนู้น อันนี้เวิ้งนี้ เนี่ยแค่นี้เวิ้งนี้มีแค่นี้นะอันนี้เวิ้งนู้นครับ เวิ้งนู้นนู้นครับอ่างแม่ทานที่โค้งไปนู้นโค้งไปที่เขานะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะไปทางนี้ ก็จะมีเวิ้งน้อยอีกหน่อยหนึ่งนะครับ จะมีเวิ้งตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงโน้นนะครับ มีนิดเดียวนะครับ มีนิดเดียวนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นเขากันไปนะครับ ครับ ทางขึ้นเขาขึ้นทุ่งนาคือเป็นอ่างที่ <coughs> เป็นน้ำที่เขาให้ชาวบ้านให้ชาวนานะครับให้ชาวนาทำนากันนะครับ ผม ทำนาที่นี่ทำปีละครั้งนะครับผม นะครับทำนาปีละครั้งเพราะว่า อ่างเนี่ยครับเดี๋ยวมันก็จะน้ำแห้งนะครับผม น้ำจะแห้งปกตินะครับ น้ำจะขึ้นเต็มนะครับ ปกติน้ำจะขึ้นเต็มเขาเรียก spillway นะครับ นะ spillway นะครับ spillway ก็คือน้ำจะขึ้นล้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มลงเมษาน้ำเริ่มลงครับ ช่วงนี้เขาจะไม่ทำจะยังไม่ทำนากันนะครับเพราะน้ำน้อยนะครับ แต่เวลาหน้า <coughs> ทำนาปุ๊บก็ น้ำจะท่วม spillway แล้วก็จะไหลตามเหมือง จะมีเหมืองครับ เหมืองรอบหมู่บ้านครับ เหมืองไหลไปตามทุ่งนานะครับผมตามทุ่งนาเรียกเป็นเหมืองนะครับผมเป็นเหมืองนะครับ ที่นี่มันเป็นเขาหมดเลย คือข้างทางอ่ะข้างที่เป็นทุ่งนาครับผมมันจะเป็นเขาแบบเนี้ยจะเป็นสันแบบเนี้ยครับเนี่ยจะเป็นสันแบบเนี้ย เขาก็จะระเบิดครับเวลาทำเหมืองเขาจะระเบิดใช้หิน ใช้ระเบิดเป็นร่องน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นหินหมดเลยนะครับเป็นหินแบบเนี้ยครับเนี่ยเป็นหินแบบเนี้ยเม็ดใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนะครับผมเป็นหินก้อนใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยเวลาระเบิดก็ก้อนขนาดเนี้ยนะครับก้อนใหญ่ๆเขาใช้ระเบิดเอานะครับผมครับ <coughs> เป็นก้อนใหญ่เขาก็จะเป็นอ่างแค่จะเป็นคัน ข้างๆฝั่งเขาฝั่งโน้นครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทุ่งนา ทุ่งนาก็จะเป็นมีไม่เยอะมากครับไม่เยอะมากครับเขตนี้ส่วนใหญ่เป็นที่สปกนะครับเป็นที่สปกนะครับผม เป็นแต่ส่วนที่อ่างน้ำแม่ทานก็เป็นของกรมป่าไม้นะครับผม นะครับที่เนี่ยเป็นกรมป่าไม้คือเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้นะครับผมนะครับ <coughs> เขาก็ทำให้เป็นอ่างเนี่ยเพื่อเก็บกักน้ำก็ทำคันกั้นตรงโน้นครับจะทำคันกั้นอยู่ทั้งหมด3คัน3ฝั่งโน่นฝั่งโน้นคันกั้นนะครับ1แล้วก็ทางโน้นไม่มีคันกั้นหลักโน้นเป็นเขาหมดเลยฝั่งโน้นนะเป็นเขาหมดเลยนะครับไม่มีคันกั้นจะมีทางนี้อีกนิดนึงครับคันกั้นตรงนี้นะครับฝั่งเนี้ยจะมีคันกั้นผมไปดูมาแล้วนะครับเป็นคันกั้นที่กั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลทางโน้นเป็นเขาทั้งหมดครับเป็นเขาทั้งหมดแต่เป็นคนละเวิ้งกันนะครับเป็นคนละเวิ้งกันครับเนี่ยเขาลูกเนี้ย <laughs> ลูกเนี้ยมันเล็กๆนะครับแต่ผมไปหลงมาแล้วผมไปขึ้นมาผมหลงมาแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้จำได้หมดครับไม่หลงแล้วครับเนี่ย ข้างบนอ่ะเป็นเวิ้งฮะ สันเขาครับ ผมไปหลงมาแล้วเนี่ยเขาลูกเนี้ย <laughs> เขาลูกแดงๆเนี่ยนะครับผมนี่ฮะเนี่ย ที่เขาลูก เป็นสี สีเขาเรียกว่าอะไรสีแดดๆเนี่ยนะครับผมเนี่ยทางโน้นเป็นเขาลูกคนละลูกนะผมไม่เคยไปทางโน้นเคยไปแต่เขานี้ <coughs> นะครับผมยังไม่เคยไป แต่ว่าเขาฝั่งนี้เคยไปมาแล้วครับเขาฝั่งนี้เคยไปมาแล้วครับ เขาลูกนี้เคยขึ้นมาแล้วครับ เคยขึ้นมาแล้วแต่ก็ยังไม่เคยเข้าไปจนลึก คือยังไม่รู้เป็นยังไงขึ้นไปนิดเดียวนะครับผมมันมีทางที่จะไปทุ่งนาได้ส่วนเขาฝั่งโน้นก็ เอาเขาฝั่งโน้นไม่เคยเดินผ่านนะครับเคยเดินผ่านแต่ยังไม่ได้ขึ้นเคยเดินผ่านนะครับผมครับแต่เขาลูกนี้ผ่านมาแล้วขึ้นมาแล้ว เขาลูกนั้นผมก็เคยอ้อมไปนะครับเคยอ้อมไปอยู่นะครับแต่ก็ไม่เคย ไปขึ้นเท่าไหร่เขาฝั่งโน้นครับผมแต่เขาฝั่งนี้ขึ้นแล้วนะครับผมหลงมาแล้วนะครับผม <coughs> หลง <coughs> นะครับเนี่ยก็เป็นอ่างนะครับอ่างแม่ทานน้ำในเวลาท่วมนะท่วมหมดเลยขึ้นถึงโน่นเลยนะ ขึ้นถึงโน่นเลยมิดเลยเนี่ยต้นไม้เนี่ยหายไปเลยนะครับแต่ตอนนี้น้ำน้อยน้ำลดนะครับ ทุกปีนะครับทุกปีเนี่ยกรมประมง ก็ จะเอาปลามาปล่อยนะครับผมที่นี่เวลาเขาเอาปลามาปล่อยนะครับจะปล่อยตัวเล็กๆครับตัวนิดเดียวครับตัวเท่าปลาซิวเล็กกว่าปลาซิวครับเป็นลูกปลาตัวน้อยๆนะครับ ปีละ1 ล้านตัวมั่ง2 ล้านตัวบ้างนะครับมาปล่อยกันเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ประชาชน มาจับแต่ที่นี่นะครับเวลาเขาจะมีกรรมการนะครับเก็บเงินคนที่มาจับนะครับผมคนที่มาจับเป็นเบ็ดถ้าเป็นเบ็ดกับคันละเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะมีสมาชิกรายปีสมาชิกรายเป็นสมาชิกรายปีซะส่วนใหญ่นะครับผม นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสมาชิกรายวันด้วยนะครับรายวันก็มีสมาชิกรายวันคืออะไรก็คือเวลาใครมาตกเบ็ดอย่างเงี้ยเขาจะเก็บคันละเท่าไหร่จะมีเขาเรียกว่า เป็นสมาเขาเรียกเป็นอะไร กรรมการนะครับผมเนี่ยที่นี่มันเป็นอ่างนะครับ กรรมการหมู่บ้านกรรมการเป็นกรรมการอ่างนะครับกรรมการอ่างว่าใครจะเป็นคนมาเก็บสตังค์ ต่อวัน ใครจะมาสมาชิกรายเดือนไม่มีปัญหารายเดือนรู้สึกจะ700เรื่องไอ้รายปีรู้สึกจะ700เรื่องไงนะครับรายแล้วก็รายวันนะครับผมเขาจะมาเก็บกันนะครับจะมาคอยเก็บ คนนี้มาตกปลามาทอดแหอะไรเงี้ยเขาคิดกันเป็นแหเป็นเบ็ดเป็นอะไรส่วนใหญ่ นะครับ ก็จะเก็บกันเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่ทราบนะครับผม นะแต่เรามาได้แต่มาแป๊บๆน้อยๆไม่ทันได้เก็บหรอกครับเพราะไม่ทันเห็นครับปลาเนี่ยตัวน้อยๆนะครับเริ่มตัวใหญ่แล้วครับผมมาปล่อยกับเขานะครับวันนั้นมาปล่อยครับว่า1 ล้านตัวนะครับ มาปล่อย1 ล้านตัว เออก็ดีเหมือนกันครับ เวลาใครมาตกมาจับปลาก็จะมีระเบียบวินัยนะครับผมแต่ว่าฝั่งนี้นะครับเฉพาะฝั่งนี้นะเฉพาะแค่ขานี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ มาถึงนี่นะเนี่ยครับ ถึงฝั่งนี้ครับถึงฝั่งนี้คือเก็บเงินของฝั่งนี้นะแต่ถ้าอ่างฝั่งโน้นก็คือฝั่งโน้นไม่เกี่ยวกันนะ ฝั่งโน้นไม่มีหมู่บ้านนะครับ ผมฝั่งโน้นเป็นแค่เขาพวกนั้นไม่มีหมู่บ้านนะครับฝั่งหลังนะไม่มีหมู่บ้านที่มีหมู่บ้านคือฝั่งนี้ฝั่งที่ผมยืนนี่นะครับผมนะครับฝั่งที่ผมยืนเนี่ยหมู่